สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Dragonica กันอีก part หนึ่งแล้วนะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ สาม กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ผมก็จะมาตะลุยบอส Dr.Farrell นั่นเองนะครับไอ้ด็อกเตอร์ตัวเขียวที่เหมือน The Hulk ก็ยังไงก็ไม่รู้นั่นเอง นะครับ อันนี้เขาก็พยายามรวบรวมปาร์ตี้ที่จะเข้าไอเข้า Dr.Farrell กันอยู่นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับปาไอไออันนี้ยังไม่ต้องใช้ปาร์ตี้หรอกครับ จริงๆครับเนี่ยแค่เนี้ยคือคุณเข้าไป <laughs> อะไรเนี่ยมีตัวอักษรที่ไม่เหมาะสมมี <laughs> ผมมีอะไรที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ได้รับ quest อันนี้คือถึงขั้นที่เราจะไปสั่งหาด็อกเตอร์แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกับรับ quest ย่อยมานิดนึงด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เร็วขึ้นในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพวกตัว คิว ไอ้พวกนี้นะก็สามารถอุ้ย <laughs> พูดเยอะไปหน่อยไม่ได้ดูทางเลยก็สามารถอะไรเขาเรียกว่าฟาร์มเวลได้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับไม่ไม่นิดอ่ะผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะไอ้เรื่องแบบฟาร์มวงฟาร์มเวลอะไรเนี่ย นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับตตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปลุยพวกไอตัวพวกสเกลอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวชั้นแรกผมจะค่อยๆเคลียร์ไปก่อนนะครับนี่แบบนี้แล้วก็เอ้ยเอาเอามี lag <laughs> เมื่อกี้มี lag ด้วยอืมมากดใหม่ครับอันนี้ได้อีกสิบอีกห้าอันอีกห้าตัวนี้ก็จะได้สำเร็จ quest ย่อยอันนึงแล้วนะครับอันนี้นะครับไอ้ quest เหลืองนั่นเองสำหรับบางคนที่เรียกแบบนั้นมาอันนี้แล้วก็ผมได้ค้นพบ chain combo ใหม่ด้วยครับอันเนี้ยสำหรับของ Knight นั่นเองนะครับคือมันจะมี chain combo แบบถ้าเราเวลถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็จะมี chain combo ผุดออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ chain combo จะตันที่ เวลสามสิบมั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะครับวันนี้ผมเพิ่งเวลยี่สิบเอ็ดเองก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วก็เออใช่อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่มีหมวกครับคือผมกดซ่อนหมวกเอาไว้นะครับคือกดกดติ๊กทิ้งไว้อะ นั่นเองคือเอาติ๊กออกพูดผิดดีเออนั่นแหละนะครับแล้วก็อันนี้ถล่มเลยครับแล้วก็อันนี้ท่านี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เออ อัพมาแล้วผมก็ไม่ได้ใช้นะเนี่ยไอ้ท่าพุ่งเนี่ยแต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะไอ้ท่าพุ่งโอ้ยโอ้โหเสียง quest โคตรดังเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหมาต่อไปอะไรเนี่ยต่อไป quest Special Banana อันนี้ต้องเก็บจากลิงแน่นอนครับไอ้ลิงมันจะมีบอสห้องลิงอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็แค่วิ่งวิ่งฝัดหนีออกมาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปในห้องบอสเพื่อไปเอากุญแจที่จริงผมมีกุญแจอยู่แล้วนะครับแต่รู้สึกว่าอาจจะมี quest อะไรพวกนี้ที่เราต้องไปพิชิตอยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเราต้องทำการ เก็บบอสด้วยหรือเปล่านะเพื่อที่จะได้ปลดล็อกเข้าห้องสุดท้ายไปนั่นเองนะครับนี่โอเคแล้วก็ตอนนี้อันนี้คือมัมมี่ผมต้องโอ้โหสามสิบตัวเลยเหรอ สามสิบตัวไม่เป็นไรมางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไอ้นี้ก่อนละกันเข้าไปเก็บไอ้บอสหมาป่าก่อนนะครับบอสหมาป่านี่ตัวนี้จำได้ว่าง่ายสุดนะครับเนี่ยแค่นี้ปึ๊บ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 เอาโอ้ใกล้ตายแล้วเอ้าแค่นี้อืมเรียบร้อยครับไปแล้วครับบอสตัวแรกครับมาได้ fire key เดี๋ยวอ๋อช่องเก็บของผมไม่เต็มนะโอเค นะครับผมไม่แน่ใจว่าคือเล่นจนลืมเลยว่าช่องเก็บของผมมันเต็มหรือไม่เต็มนะครับคือเอาง่ายๆว่าไม่ไม่ได้ดูเลยแล้วกันนะครับเรียกแบบสรุปง่ายๆอันนี้ผมจะลอง chain combo อันนี้ครับเนี่ยแล้วมันฟันแรงมากครับอันนี้พูดเลยไม่รู้ว่า chain combo ยิ่งกดยากยิ่งฟันแรงหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับใครที่รู้ก็บอกได้นะครับเพราะว่าเรื่องระบบ chain combo นี่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมพอตัวเลยนะครับมา เดี๋ยวเข้าไปในห้องไอ้นี่ต่อครับมาอันนี้ก็จะเป็นห้องไอ้ฉลามนะครับซึ่ง มันไอ้นี่ครับพวกไอเดียไอ้นี่อีเจนี้มัน อะไรเขาเรียกไงมันล้มไม่ได้อะอ่ะนี่เราก็ต้องทำการ combo นะครับนี่เรียบร้อยคือเมื่อก่อนอ่ะผมจำได้ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรที่มันฆ่ายากมากเลยอ้าวเอ้ยเอ็งโอ้โหมันตี mid-air เลยเว้ยโอ้โหเมื่อกี้ มาโอเคต่อครับต่อไปห้องที่สามก็จะเป็นไอ้ตัวแกะนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเคลียร์ทางพวกนี้ไปให้ได้ครับมาสิบสี่อืมสิบสี่แล้วแล้วก็ทำการฟันเรียบร้อยสิบห้าทับสามสิบอีกสิบห้าตัวเท่านั้นครับแล้วก็จะสำเร็จ quest อีกอันหนึ่งแล้วนะครับคือออกไปนี่เวลเวลรวยกระฉูดเลยครับแบบนี้เดี๋ยวมันต้องมีมัมมี่มัมมี่เอ้ยมันไม่มีชั้นบนอีกเออจะได้ผมจะได้ไม่ต้องวิ่งย้อนกลับไปกลับมา โอเคมาตรงนี้มีชั้นบนใช่ไหมโอเคเป็น mummy fighter แต่ว่าผมอ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆวิ่งไปแล้วกันคือไอ้ quest เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันให้ทำค่าตัวไหนนะเมื่อกี้ ไอ้อะไรนะมัน quest ไอ้ spike อะไรใช่ไหม spike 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 มันอันไหนวะเออช่างมันโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเข้าไอ้นี่ก่อนละกันเอาเดินไม่เข้าไม่ได้อีก โอเคครับตอนนี้ก็เป็นบอส sheep นะครับเอ้ยไอ้นี่มี quest มี quest เก็บก่อนครับเก็บเลยครับแบบนี้มาโอ้สิบตัวเองง่ายๆครับจิ๊บจิ๊บ อืมเนี่ยว่าแล้วมันต้องเล่นลูกเล่นอะไรแน่นอนครับเอ้ยมันพ่นพิษนะไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยอ้าวผมไปโอ้กินขวดมานาเฉยเลยอืมผมนี่แทงเสียบตัวเออผมว่าลุงนี้ผมอัพไอ้นี่ดีกว่ามาพุ่งอัดกระแพงเลยแล้วกัน <laughs> พุ่งอัดเลยแล้วกันง่ายดีครับมาแล้วก็ไอ้นี่อืมอีกตัวหนึ่งอ้าวโอเคครับอุ้ย ผมว่ามันต้องมีปัญหาอะไรกับไอ้เรื่องเสียง quest แน่นอนครับเสียงดังติ๊งติ๊งติ๊งสะดังเลยครับเอาซะหูจะแตกเลยที มาผมว่ามันต้องกลับไปย้อนอีกทีหนึ่งแล้วนะเพราะว่า spike spike maze อันนั้นมันพูดไงเดียไอ้ quest ไอ้ quest spike มัน อะไรวะ มันไอเนี่ยมันยังไม่สำเร็จอะแปลว่าผมต้องวิ่งกลับไปเก็บสอยไอ้นี่ครับมาแล้วก็มี helmet helmet เดี๋ยวผมต้องไปเอ้ยเดี๋ยว helmet เดี๋ยวผมค่อยไปที่โทโทนะครับคือไอ้ไอ้บอสหลักนั่นแหละไอ้บอสใหญ่อะเออพูดไงดีอะเออก็คือบอสใหญ่ของไอ้ map Doctor Farrell นั่นเอง นะครับมาตอนนี้ถึงจุดจุดนี้กลับมาเจอนี่ครับไอ้ตัวนี้เจอแล้วไอ้ spike เนี่ยไอ้ spike spike อืม spike เหรอผมมันทำไมนึกถึงฮอร์โมนยังไงไม่รู้ อืมอืมฟันสองรอบเลยครับมา โอเคแล้วก็อันนี้เดี๋ยวพยายามอันนี้ต้องไม่ตกนะถ้าตกนี่เราได้เดินยาวใหม่เลย ถ้าเดินยาวแล้วมันก็จะเป็นแบบอะไรที่มันนานแบบนานมากครับ โอเคตรงนี้แล้วก็อืมยี่สิบหกแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะสามารถเก็บไอ้ไอ้นี่มันมันอยู่ไหนอีกอะ อ๋อเนี่ยมันมีตัวนี้ก็เอาครับมาโป๊ะโอเคยี่สิบเจ็ดอีกสามตัวโอ้ตอนนี้น่าจะได้แล้วแหละน่าจะฆ่าได้ละอ่าเนี่ยได้แล้วโอเคงั้นต่อไปเดี๋ยวเราเอ speedrun วิ่งกลับไปไอ้นี่เลยดีกว่าวิ่งกลับไปไอ้ที่ที่เราเคยมาอีกทีหนึ่ง นั่นเองนะครับอ้อแล้วก็เรื่องของเอ้ยไม่ โอ้ ยโอ้ยเดินตก นะครับเดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอเวลาเดินกลับไปอีกทีหนึ่งถึงจุดจุดห้องบอสเลยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งละกันแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปห้องบอสผมก็ได้เจอบอสบั๊กอะไรก็ไม่รู้แล้ว <laughs> ลอยเป็นกังฟูเลยผมไม่รู้จะแก้ไงด้วยตอนนี้อ้าวอ้าวกดปุ่มอะไรก็ไม่หายด้วยนะวันนี้อ้าว อ้าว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 เออเดี๋ยว โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้อย่างฮาก่อนที่จะถึงนี่มีการบินเสนอไปหาด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราไปถึงฉากไอ้นี่กันเลยดีกว่าครับไอฉากของบอสอีกตัวหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ผ่านไออะไรนะไอช่วงจังหวะของไอที่เป็นกระโดดแบบเมื่อกี้อีกทีนึงและเอ้ยหมายถึงได้ผ่านไอจุดนั้นไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่เป็นบันไดเดี๋ยวเราถ้าเราขยับไปด้านนี้มันจะมีห้องน้ำประตูน้ำเออนั่นนะครับนี่ประตูน้ำอันนึงก่อนนะครับแล้วทำไมอันนี้เข้าไม่ได้เออโอเคไม่เป็นไรละมั้ง เพราะว่ากุญแจกุญแจกุญแจน้ำมันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมลืมไปอันนี้เราต้องกระโดดแล้วก็กด Z ไปตามจังหวะของมันนะครับอันนี้ไม่งั้นมันจะ อะไรมันจะอันนี้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราเข้าอันนี้เลยแล้วกันรู้สึกประตูนั้นมันเป็นประตูบั๊กปะเหมือนหรือว่ามันลืมลบไปนะครับผมก็จำไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้อืมเก็บไอ้นี่ก่อนครับโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปัดแล้วโอ้โอเคมาอันนี้อืมเก็บง่ายๆครับไอ้ตัวนี้ว้าวอ้าวว้าวว้าวดีครับอืม นะแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไปอีกตัวหนึ่งได้ Earth Key มาแล้วก็ Armor Enchant Dust โอ้ยอันนี้เอาไปตีบวกได้ครับมาเออผมต้องการพอดีเลยไอ้ Armor Enchant Dust นะครับมาต่อไปครับก็คือตัวของไอ้ตัวลิงนั่นเองนะครับซึ่งเราถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ drop กล้วยด้วยนะครับอันนี้วิธีครับง่ายๆฟันลงมาเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมอยากเก็บอ่ะเห็นหมั่นไส้อยากตี <laughs> อยากตีครับเห็นแล้วบางทีผมมีนิสัยแบบประมาณว่าเดินไปเดินมาหมั่นไส้กดตีเลยอะไรแบบเนี้ย นะครับแล้วก็อันนี้ห้องอุ้ยห้องเลเซอร์เดี๋ยวจำได้เลเซอร์มึงโอ้แรงแรง <laughs> จะได้แรงเอ้ยกับโดนเมื่อกี้โอเคครับมา อาจจะสังเกตได้ว่าเลือดผมมันลดไปเยอะพิเศษนะครับซึ่งไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจหรอกครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเดินแบบดูตามมาตาเรือเท่าไหร่นะครับอันนี้มาแล้วก็ทำการเก็บกล้วยกล้วยกล้วย อืมมา โอ้ย ถ้าผมใช้เออที่จริงไอ้ skill นี้มันพูดไงดีไอ้ skill ที่ผมตั้งไว้ตัว E ครับไอ้ skill ที่มันเป็น skill พุ่งอ่ะผมว่ามันใช้ในการหลบหลีกได้ดีเลยนะเอ้ยเอ้าเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำทันยังไม่ทันทำอะไรเลยมันมัน cancel animation โอ้โหโหจะแตกกับไอ้ไอ้นี่จริงๆนะเนี่ยอืมเอาไงวะลิงอืมเอาไงเอ้า <laughs> มันมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งไม่โดนนะเราพุ่งโดนแบบกำแพงเต็มๆเลยครับไอ้เอ้าผมมันต่อยรวยวะ ฮะเดี๋ยวมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิมาเคลียร์กันหน่อยมาอืมอัดหน้าทิ้งเลยโอเคมาเรียบร้อยครับต่อไปก็คือด่านสุดท้ายครับก็คือด่านบอส Doctor Farrell นั่นเองนะครับไอที่เขาพยายามตั้งตีเพื่อจะได้หาตีไปเข้าผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแบบไงหาตีอะไรพวกนี้ด้วยมาอันนี้ผมก็จะใส่ buff ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปในแลบเลยนะครับเพื่อที่จะสู้ไอ้ด็อกเตอร์เขียวหรือ Doctor Farrell นั่นเองนะครับมา อันนี้ก็เป็นหน้า loading screen โอเคครับเนี่ยครับ อ่า เกมแปลงร่าง ขี้ขึ้นสมอง โอ้ขี้ขึ้นสมองเป็นตัวเขียวเลยฮะ มา เอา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 เข้าไป โอเคครับมาเลยโอ้จิ๊บจิ๊บครับ Doctor Farrell ผมจำได้เลยในยุคสมัยที่ผมเคยเล่นเป็นเอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยถือว่า อืมเดี๋ยวอันนี้ พุ่งอัดแล้วก็อัดไอ้นี่เอาเก็บม็อบไอ้พวกเพื่อนมันโอ้ยแรงว่ะเดี๋ยวทำไมผมจำได้ว่ามันไม่น่าจะแรงขนาดนี้นี่อืมแต่ลูกสมุนมันตีผมว่าลูกสมุนมันก็ตีแรงนะเนี่ยอ้าวอ้าวยิงไปครับ มาเอาเก็บลูกสมุนก่อนดีกว่ารู้สึกเก็บลูกสมุนนี่อย่างเกะกะเลยครับ อืมมา ทอร์นาโดครับแล้วก็เก็บโอ้ยอ้าวอ้าวเอาแล้วไงอืมเอาไงวะโอ้โอ้ โอเคมาแล้วก็อันนี้เอ้ย ตบโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่จำได้ว่าแรงอยู่ มันน่าจะมีโกรธปะมัน Doctor Farrell ไม่มีโกรธดิเออ Doctor Farrell ไม่มีโกรธนะครับ อืม โอ้ยไม่โดนเว้ยอืม ไอ้ Doctor Farrell นี่ทำรู้สึกมันฆ่ายากกว่าเมื่อก่อนหรือเราเล่นกากลงแล้วเนี่ยผมว่าผมน่าจะเล่นกากกากแล้วเนี่ยตอนนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะแทงเสียบแทงเข้าไปดีๆครับ นี่แล้วก็ทอร์นาโดไปเก็บลูกสมุนไป ผมว่า W W W E น่าจะเป็น combo ไอทอร์นาโดที่ดีกว่านะครับอันนี้เออผมลองดิน่าจะใช้ง่ายกว่า อืมโอ้ง่ายกว่าเยอะเลย เออทำไมผมไม่ใช้ตั้งแต่แรกวะเนี่ย W E ฮะ ส่วนไอ้ skill พุ่งผมขอเป็น skill D แล้วกันนะครับนี่จะดอ dash นะครับจะได้มันจะได้เข้ากับแบบประสาทสัมผัสนิดนึงด้วยนะครับ W E W E เป็นทอร์นาโดแล้วกันแทนคันดิคอน อืมมันปล่อยแต่ไอ้ลูกแก้วนี่มันไม่ไม่เบื่อบ้างเหรอบ้านเป็นพ่อขายนักอืมพ่อเป็นนักขายลูกแก้วเหรออืมเอาไงเอาไงปุ๊บพุ่งหนีเอ้ยโหตมจังๆเลยรอบนี้อืม ไอ้นี่ก็โดนอีกโอ้ยโดนจัง โอ้โหไฟฟ้านี่ก็ขยันโดนจังวะ อืมมาป่าเก็บลูกสมุนทิ้งครับ โอเคต่อไปอันนี้เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าช่องของผมโอเคไม่เต็มละ ได้แหละแล้วก็อันนี้อืมอืม เอาไงอะเอาไงอะเดี๋ยว ขวดยาโหเหลือไปสิบแปดแล้ว <laughs> ผมซื้อมาร้อยขวดเพราะว่าไอเนี่ยผมจะลงดันยาวๆไงผมจะได้ไม่ต้องมากลับมานั่งซื้อโอ้ยโดนมิดแอร์อีกจะได้ไม่ต้องกลับมาโอ้ยซื้อบ่อยๆ โหกว่าผมจะพูดได้จบประโยคนึงโหปาอัดเลยแล้วกันอ้าว อืมมา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นๆนะครับใจเย็นใจเย็นๆโอ้ยอันนี้โดนว่ะเอ้ย อ้าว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 โอ้ผม combo ไม่ได้เลยผมว่าไอ้พวกสาย archer นี่ก็สบายพอตัวเลยนะเนี่ย เนี่ยอืมพุ่งโอ้ย พุ่งแทงปั่นอ้าว กำเมื่อกี้ผมใช้ผิด skill ด้วย เดี๋ยว อืมมาปั่นนี้เลยกันโหโหโหใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเล่นยากจังวะเล่นยากอ่าเฮ้ย เกือบไป อ้าวกำโอ้โหเลือดหายเลยเมื่อกี้ฟวบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอตั้งหลักใหม่อ้าวทำไม อ๋อโดน jumping block ก็ว่าอยู่ทำไมกระโดดกระโดดไม่ได้โดนบล็อกจัมฮะ อ่าโอเคมาแล้วก็อันนี้เอ้ยเอ้ย โหถ้าโดนนี่เจ็บนะเนี่ย นี่ อืม เอ้ยพุ่งอัดเลยแล้วกันเดี๋ยวโหแล้วมันสู้ยากอย่างวะเดี๋ยวนี้เป็นไรวะเออ โอ้เลเซอร์มันขยันโดนผมว่ามันมันต้องมีบางที่บางจุดที่มันไม่โดนเลเซอร์เอ้ยมันก็มีแหละแต่ว่าผมไม่ไม่เดินเข้าไปเองเฉยๆอืมเฮ้ยหน้าไม่โดนเอ้ยอ้าว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนั่นไงโดนจนได้ครับ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยโดนแคนโดนน็อกโดนน็อกประจำเลยครับมานี่เก็บใหม่อีกทีนึงแล้วก็กลับมาฟาดหลังโอ้โหอัดโอ้ยเจ็บเจ็บอันเนี้ยเจ็บจริงไรจริงเลยโอ้โห อืม มาอย่าให้ผมมีไอ้ skill mop นะ skill ขัดพื้นนี่ขัดสะอาดเลยอะ จำได้ว่าคนชอบใช้มากแล้วมันแรงมากเลยตอน พี วี พี นี่แบบโดนทีนี่จุกเลยครับ ขัดนี่แบบความชั่วหายไปจากโลกนี้เลยอ้าวกำผมกด skill ผิด ผิดช่องอีกจัดเองนี่ยังลืมเองอะครับนึกดูดิจัด skill เองลืมเองอะ อ้าว แทงไม่โดนอะดิ อืมเอ้ยอ่าไม่โดนโอเคฮะ มาอยู่อย่างน้อยก็อยู่มุมครับมาอยู่มุมก็สู้โอเคเนี่ยอ้าวหลบหนีพอดีหลบหนีทันพอดีครับมา อันนี้เอ้ยเดี๋ยวกดตัว S เพื่อปาดาบแล้วก็กดตัว D เพื่อพุ่งหนีอีกทีนึงฟาดขึ้นโอ้ยโดนอันนี้โดนเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดรฟาเรลดรฟาเรลเดี๋ยวขอจับจังหวะไมค์ก่อนจับจังหวะก่อน อุ้ยจับจังหวะผมว่าโดนผมโดนมันปั่นไอ้นี่เล่นได้เลยเนี่ยเนี่ยโอ้โห อืมโอ้โหเอ้ยอีกนิดเดียวก็มันใกล้ตายแล้วโอ้ยเจ็บอืม เฮ้ยโหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาแบบนี้เลย อืมเอาแบบนี้เลยดีกว่าผมเดินเดินแบบปกติก่อนรอเลือด regen นิดนึงครับ โอ้เลือดหายรวบไปเมื่อกี้เดี๋ยวขอหนีก่อนขอเวลาขอเวลาทำใจแป๊บแป๊บนึง มา อืม เดี๋ยวผมจะกวาดดาบถึงไหมเนี่ยผมไม่ถึงอีก จึ๊บ แล้วมันโดดไปไหนอะ เอาโดดไปไหนอ๋ออยู่นี่ อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นหนูโอ้ เออ อืมอืมอืมโอเคมาตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วฟาเร็วเหรอ ฟาเร็วอ่าอืม ผมว่าผมชิน ดับเบิลยู เอส มากกว่าประสาทนิ้วผมมันบอกให้กด ดับเบิลยู เอส ตลอดเลยไม่รู้ทำไมมางั้นผมก็ ดับเบิลยู เอส ก็ได้ครับ อุ้ยไม่โดนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอเคครับโอ้ยเลือดหายเลือดหายเลือดหายอ้าวแดดไม่ได้โดดไม่ได้เอาแล้วไง เดี๋ยว ผมใช้เอาใช้ได้แต่ตีแล้วตอนนี้โอเคมาตีก็ตีครับ อืมอืมเอเอ้ยเอาเอากดผิดโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่มิดแอะเฮ้ยเดี๋ยวขอลุกหน่อยขอลุกหน่อยเอ้ยฟันกระแทกให้จบไปเลย โอ้ย ทำไมรู้สึกมันเหนื่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะเนี่ยไอการสู้แค่ Doctor Farrell คนเดียว <laughs> นะครับหรือว่าเมื่อก่อนผมเล่นแบบ เล่นตัวเวลสูงแล้วมันตีง่ายแบบนี้มากกว่ามั้งอันนี้ผมเวลนิดเดียวแล้วผมกลับมาตี <laughs> เหนื่อยเลย มาโอเคต่อไปเราก็จะได้เลือกกล่องไอสี่อันอีกแล้วนะครับเพื่อที่จะได้เลือกของไอฟาเรลนั่นเองนะครับซึ่งผมจะเลือกกล่องสามแล้วกันนะครับเขาบอกว่าเวลามั่วข้อสอบให้มั่วกล่องสามไว้ครับเพราะว่ามัน <laughs> ยังไงดีไม่รู้เหมือนกันนะมาบอกคติมั่วข้อสอบกาคอควายไว้ก่อน นะไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าผมก็ก็ทำแบบนั้นประจำเลยโอ้เนี่ยได้ฟาเรลโบเอ้ฟาเรลเบลมาด้วยเออสุดยอดสุดยอด มาแล้วก็ได้สองเซตโบนัสนะครับได้ success ไอ้ Final Critical Rate Success เพิ่มครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมาด้วย นั่นเองนะครับมาต่อไปอันนี้ผมได้อะไรมาเมื่อกี้ได้ อี เอ็กซ์ พี boost มาโอเคเพิ่มได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ก็คุ้มอยู่นะ มาอันนี้ผมไม่มีเข็มขัดด้วยมาเป็นสองสล็อตแล้วครับตอนนี้นะครับสล็อตนี่แบบสัตว์โลกอมตีน <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับมาแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาทำการสำเร็จ quest กับไอ้นี่ครับมาแล้วก็ไอ้ Hero Quest Hero Quest นี่มันอยู่ไหนวะ Hero Quest อ๋อเราไปสำเร็จ Hero Quest ก่อนดีกว่าผมอยากรู้ อี เอ็กซ์ พี ตอนท้ายว่ามันจะเป็นยังไงครับว่ามันได้เยอะขนาดไหน นะครับมากำจัด Doctor Farrell โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ก็บอกว่าให้ส่งของใช่ไหม โอเคแล้วก็อันนี้ไอ้สำเร็จ quest ไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมเปิด quest log แล้วก็มา เอฟ หนึ่ง รัวๆกันดีกว่าครับเรามาดูผลสุดท้ายกันครับว่าเราจะได้ยังไงบ้างนะครับมา เอฟ หนึ่ง รัวๆครับโอ้โหเวลจะ up แล้วเวลจะ up แล้วแล้วใครมา พี พี ตอนนี้อ้าวนี่ไงเวล up เลย <laughs> โอ้เนี่ยผลของการรับ quest เสริมครับเวล up กันเลยทีเดียวนะครับมาตอนนี้มาเราได้ skill mob ครับอันนี้ไว้ F เลย นะครับ skill mob ปืบปักเนี่ยครับสุดยอดเลย skill นี้ โอเคมา quest อันนี้ฮีโร่มีโอ้มีสอง quest แล้วนี่หว่าเออโอเคมาดังน้อยเราก็ได้ quest ใหม่ครับเราไปทำเดี๋ยวเราไปทำไอ้ Doctor Farrell ให้จบกันเลยดีกว่านะครับนี่ Doctor Farrell อันนี้ สะสม Doctor Farrell gemstone สามชิ้นเขาบอกว่า อะไรเนี่ย อันนี้คือเราต้องไปไหนอะครับ อ๋อ อย่าบอกนะ อ๋อ คือเราต้อง อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอไออันนี้มัน อ๋อ อันนี้มันนานดีกว่า ที่จริงมันไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ไอ Doctor Farrell gemstone เนี่ย คือเราต้องไปฆ่า Doctor Farrell แล้วพยายาม drop gemstone ให้ได้สามรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำกันอีกทีตอนเวลแบบเวลสูงๆเลยละกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว นั่นเองนะครับ ง่ายๆครับ ง่ายตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห อย่างเหนื่อยเลย ผมไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ตอนแรกนะครับ ก็ช่างมันเถอะครับ ก็อย่างน้อยก็ผ่านแล้วครับสำหรับ Doctor Farrell นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้แล้วก็อ๋อ ตอนนี้ผมปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ผมก็จะอัพคลิปช่วงเก้าโมงเช้าของทุกๆวันแล้วนะครับ กลับมาช่วงไอแบบปกติกันอีกแล้ว นั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆดูกันได้เผื่อเพื่อนจะติดใจกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ